เมนูกับข้าววันนี้นะครับจะทำเป็นเมนูปลานิลนึ่งสมุนไพรวัตถุดิบที่ใช้ก็จะมี ข่านะครับให้เรา หั่นเป็นแว่นจะได้ตำง่ายๆเนาะตะไคร้ซอย ใบมะกรูดนะครับ รากผักชี กระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกแห้งนะครับ วันนี้พอดีหาขมิ้นสดไม่ได้นะครับก็เลยใช้เป็นขมิ้นผงแทนเนาะ เกลือนะครับ เราจะตำของที่ตำยากก่อนนะครับ เมนูกับข้าวง่ายๆ แต่รับรอง สมุนไพรเพียบครับ ทานแล้วดีต่อสุขภาพเนาะ หอมแดงกระเทียมใบมะกรูดนะครับ ผงขมิ้นนะครับ สมุนไพรเนี่ยให้เราตำแล่นใบแบบนี้นะครับ ตอนนี้ส่งกลิ่นหอมฉุยเลย ปรุงรสด้วยซอสหอยนางรมนะครับ น้ำปลา ผงปรุงรสคนออร่อยชัวร์ แล้วก็ตัดน้ำตาลทรายไปนิดนึงนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็ลองชิมรสชาติดูนะครับ เอารสชาติตามชอบได้เลย รสชาติได้ตามที่ต้องการแล้วนะครับให้นำปลาลงคลุกเคล้า ที่นึ่งผมจะลองจานที่นำมานึ่งปลาด้วยใบโหระพานะครับเพิ่มความหอม ผักรองเนี่ยตามชอบได้เลยนะครับผักกาดขาวหรือกะหล่ำก็ได้เนาะ แต่ผมอยากได้เป็นใบโหระพา ปลานึ่งสมุนไพรของเราจะได้หอม โอเค เป็นแค่นี้ก็พร้อมนำไปนึ่งแล้วครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับหลังจากนั้นก็นำปลาลงนึ่ง ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เนื้อปลาสุกนะครับ เราก็จะตามด้วยลูกโดด กับใบมะกรูดนะครับเพิ่มความหอม ต้นหอมผักชีครับ โอเค ปิดฝาไว้อีกสักครู่นะครับ โอเคผักสลดแล้วครับ พร้อมเสิร์ฟแล้วเดี๋ยวเราไปชมหน้าตากัน ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูปลานิลนึ่งสมุนไพรฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับลองไปทำทานกันดูนะครับทานกับข้าวสวยร้อนๆมื้อเช้าๆแบบนี้รับรองมีแรงแน่นอนนะครับคลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ